สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มกินทิ้งกินขว้างจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่ากวนจังค่ะ ปัญหาก็คือผลไม้เหลือ โดยเหลือจากการซื้อตามความต้องการ เหลือจากผลไม้ที่ได้รับเนื่องในโอกาสต่างๆ และเหลือจากผลไม้ตามฤดูกาลค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ คือ หนึ่ง เพื่อถนอมอาหาร การกวนช่วยยืดอายุผลไม้ ทำให้เก็บไว้ได้นานขึ้น โดยลดความชื้นและใช้ความร้อนฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เน่าเสีย และ สอง เพื่อเพิ่มมูลค่า ผลไม้ที่กวนแล้วสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น แยมผลไม้ กวนผลไม้กวน ท็อปปิ้ง หรือว่าขนมต่างๆ ค่ะ แผนผังกระบวนการ หัวข้อ การถนอมผลไม้ สาเหตุที่เลือก ต้องการยืดระยะเวลาการเก็บรักษาผลไม้และชะลอการเน่าเสีย ส่วนในสไลด์นี้นะคะ จะเป็นแผนภาพหลังการปรับปรุงค่ะ แนวทางการแก้ปัญหา วิธีแก้ปัญหาคือ การกวนผลไม้ เหตุผลในการเลือกคือ การกวนทำให้ปรับเปลี่ยนเนื้อสัมผัสให้เหนียวนุ่มและมีกลิ่นและรสชาติต่างจากผลไม้สดค่ะ ในส่วนของทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นภาพร่างต้นแบบ แล้วก็ทางด้านขวาจะเป็นภาพต้นแบบค่ะ ส่วนในสไลด์นี้นะคะ จะเป็นภาพต้นแบบหลังจากการปรับปรุงแล้วค่ะ ในภาพนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราค่ะ โมเดลธุรกิจ คู่ค้า เจ้าของสวน และเจ้าของโรงงานพลาสติก ชื่อบริษัทแก้วสีรส กิจกรรม กินส้มโอกวน ทรัพยากร ส้มโอ อินเทอร์เน็ต พลาสติก อุปกรณ์การกวน ผลิตภัณฑ์ ส้มโอกวนแบบลูกอม ความสัมพันธ์ รสชาติอร่อย สีสันหลากหลาย บริการหลังการขาย ช่องทาง ไลน์ และ เฟซบุ๊ก ลูกค้า บุคคลทั่วไป ต้นทุน ส้มโอและแพ็กเกจ ยี่สิบ บาท ค่าจ้างแรงงาน ห้า บาท ต้นทุนถุงละ ยี่สิบห้า บาท รายได้ ถุงเล็ก หนึ่งร้อย กรัม ถุงละ สามสิบห้า บาท ได้กำไร สิบ บาท ถุงใหญ่ สองร้อย กรัม ถุงละ สามสิบห้า บาท ได้กำไร สิบ บาทค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ